รุ่นต่อมานะครับของ Acasis นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสเปคที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนะครับตัวนี้มีชื่อว่า HD33 นะครับผมจุดเด่นของตัวนี้ก็คือมีช่อง HDMI out มาด้วย out มันคืออะไร ในกรณีที่เราเสียบ HDMI in เนี่ยสัญญาณก็เข้ากล่องการ์ด capture ปกติถูกไหมครับผมเนี่ยครับสัญญาณเข้าแล้ว แต่ไอการมีช่อง HDMI out หมายความว่าเราต้องการมอนิเตอร์แยกต่างหากนะครับหมายความว่าสัญญาณเนี่ยบายพาสผ่านไปเลย ไปออกจอได้เลยแบบนี้เราสามารถมอนิเตอร์ภาพได้ด้วย หรือบางคนนะครับหลักๆ เลยจะเห็นก็คือคนที่เล่นเกมอะครับการบางคนที่สตรีมเกมจากเครื่องเกมต่างๆเนี่ยเราต้องการเล่นเกมที่จอใหญ่เหมือนเดิมเหมือนง่ายๆว่าจอโทรทัศน์เหมือนเดิมนี่แหละแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือบางทีเนี่ยเราต่อเข้าตัวการ์ด capture เสร็จเราไม่สามารถเล่นเกมได้เกมเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าสัญญาณมันคือ delay ผ่านคอมแต่การทำอย่างเงี้ยภาพของเกมจะไม่ delay นะครับดูกันเลยครับตัวนี้คือสัญญาณที่เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของตัว HD33 นะครับผมกลับกันครับเราดูครับสัญญาณจากเครื่องเกมเลย frame rate ก็ดูเยอะกว่า ก็ต้องบอกก่อนนะครับใครต้องการ 60 เฟรมแบบลื่นๆ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกใช้งานแค่กล้องธรรมดา ใช้ต่อภาพธรรมดานะครับตัวนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับจุดดีคือมี HDMI out ตัวนี้ทีนี้มาดูที่สเปคของตัว HD33 กันนะครับผมตัวนี้นะครับความละเอียดนะครับยังรองรับความละเอียดที่ Full HD เหมือนเดิมนะเฟรมเนี่ยได้ที่ 60 เฟรมนะครับผมแต่จากสเปคที่ผมเคยลองเล่นเนี่ยผมว่าสเปคมันเท่ากับ HD31 นะเพราะว่ามันตั้งไว้ได้ 60 แต่ภาพที่ได้เนี่ยผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าลื่นกว่าตัว HD31 เท่าไหร่จากเท่าที่ลองนะครับ frame rate เนี่ยแต่ช่อง HDMI ที่เราต่อออกจอเนี่ยผมลองทดลองแล้วลื่นนะครับปกติ ทีนี้นะครับเรามาดูส่วนอื่นกันนะครับของตัวสเปคการ์ดนะครับต่อกันนะตัว Video Format เนี่ยยังได้เป็น MJPEG เหมือนกับ HD31 ส่วน Color Space เนี่ยยังเป็น 790 เหมือนเดิมนะครับเท่ากับว่าจริงๆ ตัวเนี้ยมันก็คือสเปคเหมือน HD31 เพียงแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือได้พอร์ต HDMI out เพิ่มมา 1 พอร์ตสำหรับคนที่ต้องการนะครับเล่นเกมจากเครื่องคอนโซลเนี่ยแล้วต้องการภาพที่จอคอนโซลแบบไม่กระตุกไอ้ตัวเนี้ยอาจจะตอบโจทย์ของคุณนะครับแต่อย่างที่บอก frame rate ยังอยู่ที่ 30 นะประมาณนี้นะครับสำหรับ HD33 ครับผม